ก็สวัสดีปีใหม่กันด้วยนะครับ <coughs> ก็ต้อนรับปีใหม่นะครับ ผมจะปล่อยชุดที่เป็นงานสะสมทั้งหมดนะครับ ก็พอดีจะมีชุดใหม่เข้ามาก็เลยปล่อยชุดเก่าที่เก็บสะสมไว้ครับ ก็จะมีเป็นตัวปั๊มน้ำ401 นะครับ 401 ชนกับปั๊มตัวปั๊มพ่นยาปั๊มเดิมมันนะครับ ตัวนี้ก็ที่เคยลงคลิปนะครับ ส่วน 351 ตัวนี้เป็น 351 ญี่ปุ่นนะครับ เสื้อกัดลายนะครับ ตัวนี้ <coughs> ชนกับหางเดิมครับ ความสมบูรณ์ของหาง ผมรับประกันให้ ผมเช็คให้หมดทุกอย่างหัวเกียร์หางทั้งหมด ข้างในแกนนี่ผมถอดล้างหมดแล้วครับ ทั้งหมดเลย ตัวที่2เป็น 351 ครับ ชนหางเดิม NB 351 ญี่ปุ่นนะครับ ตัวที่3นั้นเป็นเสื้อกัดลายนะครับ <coughs> ชนกับหางเดิมครับสวยมาก ตัวที่4ตัวนั้นจะเป็น RS401 ครับ เครื่องใหม่นะครับ ตัวนั้น เป็นเครื่องใหม่ชนกับหางไอตัว 411 ครับ ตัว NB 4300H นะครับ ตัวนั้น ตัวนี้ยังไม่เคยตัดนะครับ แค่ลองสตาร์ท ทั้งหมดนี่ครับ ผมรับประกันให้เลยครับ ทั้งหมดให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ชนปั๊มเดิมครับ หางเดิมหางเดิมมีนวมเดิมครับ ตัวนี้ก็คาบูเดิมครับ นี่ครับ สำหรับตัว 351 ทั้งหมดนี้ คาบูผมเบิกใหม่ทั้งหมดให้นะครับ เป็นคาบูใหม่ทั้งหมดเลยครับ นี่ครับ ก็จะปล่อยชุดนี้ทั้งหมดครับ ชุดนี้ครับจะขายเหมาทั้งหมดเลยครับ นี่ครับ โอเคครับ